ค่ะ แล้วเครื่องบินผมก็ไปดูงาน
ที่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 ได้กล่าวมาทั้งหมด ที่ท่านถามถึงเรื่องกองทุนต้องขอบคุณท่านมากครับ ผมอยากนำเรียนว่าสปชเคยขอกองทุนดีกองทุน
ผมผมผมกำหนดไว้สามท่านช่วยผมหน่อยนะทางด้านของท่านนาวาตรีอ่า มนตรี มนตรีเอ่อขออนุญาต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 เพราะว่าท่านท่านมาแทนพี่กิ้งผมก็เลยขออนุญาตฝากท่านว่าคำถามแต่ละคำถามมันมันจะมีคำตอบคำตอบนั้นที่นี้
แทนประชาชนความหมายคือว่ารัฐบาลเป็นประกันอ่ะ มันเหมือนบริษัทประกันรัฐบาลไทยจำกัด แต่ว่าเฉพาะ 72 ชั่วโมงแรก อันนี้อันนี้ที่ที่จัดการในตรงนี้ครับ ส่วนที่สองห้องนี้ทำหน้าที่ในการประสานการใช้อากาศยาน
เออแล้วถ้ามาทางเรือกับมาทางเครื่องบินอะอะไรมาเร็วกว่าตอนเรือกระแทกกระแทกกระแทกมาเลยก็เสียชีวิตนะ
คือคือเรียนท่านอย่างนี้ครับ บางทีเนี่ยท่านจะคิดคิดว่าสมมติว่าคนเจ็บขึ้นเรือเร็วแล้วขึ้นเรือได้เร็ว แต่ท่านลืมไปว่าเรือมันต้องมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วต้องต่อรถอีกชั่วโมงหนึ่งครับ concept เนี้ยผมไปเปลี่ยน concept ที่เสม็ดไอ้ที่ที่หลีเป๊ะมาครับหลีเป๊ะเนี่ยรพสตกับเรืออยู่ห่างกันประมาณ 50 เมตร ผมถามว่าทำไมไม่ใช้คอปเตอร์เขาบอกว่าหมอเรือมันอยู่ตรงหน้าหาดยังไงเนี่ยผมเรียกได้หมดแต่ว่าประชาชนก็ยิ่งปั๊มไปนานๆยิ่งตายใช่ก็คือบีบให้เลือดออก เป่าปาก เป่าปากช่วยปั๊มแบบ automatic ก็เรียกว่าเป็น auto CPR บางทีเนี่ยคนปั๊มเนี่ยบางทีมันเหนื่อย ไม่เลยครับ อันเนี้ยมูลค่าเป็นล้านน่าถ้าตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณหลายร้อยแห่งใช่ครับ ตามตามเอ่อหน้าอกบางคนอ้วนบางคนผอมเรามีตัวเครื่องเหมือนกันเครื่องครับผม ผมเองยังไม่ทราบร้อยเปอร์เซ็นแต่ผมคาดการณ์นะคาดการณ์ผมเชื่อว่าน่าจะมีทุกโรงพยาบาลชุมชนแล้วทุกโรงพยาบาลชุมชนเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสั่งตอนยิ่งช่วงหลังงบหลังโควิด.